สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้รับชมรับฟังทุกคนทุกท่านนะครับ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป กิจกรรมกิจการทุกอย่างถึงแม้ว่าจะซบเซาเราก็ต้องยังคงดำเนินต่อไปนะครับ บางสิ่งบางเรื่อง ถึงแม้การตอบรับจะไม่ดี แต่ก็ยังคงจะต้องรักษาสภาพ ดำเนินไปสู่เป้าหมายเพื่อว่าสักวันหนึ่งจะเดินไปถึงจุดจุดที่หวังได้นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนก็คงคิดว่า คงจะต้องใช้ความพยายามอยู่ปานนั้นเลยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะยกเรื่องราวที่พ่อเฒ่าคงเล่าให้ฟังว่าทวดปลอดสมัยก่อนเขาเป็นนายพราน ชอบไปเรียกนกเขาเขียว พ่อเฒ่าคงว่าสมัยก่อนเครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆที่จะทำการล่าสัตว์หรือ ทำมาหากินในรูปแบบนายพรานนะ มันมีจำกัด อย่างเช่นว่าเราจะใช้อาวุธ ไปล่านกชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่านกเขาเขียว มันอาจจะว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่านกชนิดนี้มันตื่นคน มันไม่สามารถที่จะก้าวไกลก้าวไกลคนได้ พอเห็นผู้คน มันก็จะหนีไป เพราะว่า มันเป็นนกเขาที่อาศัยอยู่ในป่าลึกดึกดำบรรพ์ แตกต่างกับนกเขาเล็กนกเขาใหญ่นะครับนะนกเขาเล็กนกเขาใหญ่ ไอ้นี่หากินตามตรงหน้าตามป่าโล่งแจ้งแต่ส่วนนกเขาเขียว บางจุดบางทีบางสถานก็เรียกว่านกเขาไฟนะครับนะ มันจะมีนกเขาเปล่านกเขาเขียว นกเขาเปล่าก็จะเรียกว่านกเปล่านกเปล่า นกเขาเขียวก็จะเรียกว่านกเขาไฟ นะครับ นั่นคือชื่อเรียกตามบ้านๆ ซึ่งพ่อเฒ่าคง เล่าให้ฟังเรื่องนี้ที่ว่าทวดปลอดไปเรียก นกเขาเขียวนี่เขาจะมีกรรมวิธีนะครับ ยุคสมัยนั้น การล่าสัตว์ในป่านั้นอันตรายนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่างูหลาม ยุคสมัยก่อนก็เรียกว่างูเหลือมนะครับงูเหลือมตัวมันใหญ่บางตัวก็ ขออนุญาตใช้คำว่าตะเต่าขานะครับนะตะเต่าขาบางตัวนะ คือเทียบกับต้นมากนะครับงูเหลือมตะเต่าต้นมากนะครับสามารถจะกิน กวางลูกเสือได้เป็นตัว สามารถจะกินละมังกินฟานได้กินหมูป่าได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี สัตว์ร้ายอย่างเช่นว่าเสือ หรือว่าหมี นั่นหมายถึงว่ายุคสมัยโบราณสมัยที่ทวดปลอดเขาเป็นนายพรานออกล่า และถึงที่ถนัดพ่อเฒ่าคงว่าแกชอบไปเรียกนกเขาเขียวนะครับนกเขาเขียวที่มีเสียงร้องว่าตุ๊กพูด ตุ๊กฟูดเสียงดังมาตำในป่าลึกทำป่าใหญ่นะครับนะ ฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าเอาเงาสาวๆ <laughs> นะครับ กรรมวิธีที่ทวดปลอดไปเรียกนกเขาเขียวตามที่พ่อเฒ่าคงเล่าให้ฟังก็คือเสกข้าวสารนะครับเสกข้าวสารสารข้าวราย สมัยก่อนจะทำข้าวราย จะทำรายทำข้าว เอาข้าวสารข้าวรายเสกคาถา ตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนแนะนำมาเลยก็พาไปหว่านให้นกออกมาจิก แต่ว่าก่อนที่จะเอาข้าวสารไปหว่านนะจะต้องทำซุ้มก่อนนะครับ การทำซุ้มเรียกนกเขาเขียวยุคสมัยทวดปลอดนั้น จะต้องทำซุ้มให้แข็งแรงนะครับนะ เพราะว่าจะต้องให้รอดพ้นจาก สัตว์ร้าย ไปนั่งอยู่ในป่าเขานะครับนะในป่าดึกดำบรรพ์ไปนั่งเรียกบางที่หนองเสือก็มาเยี่ยม หนองเลื่อมก็มาตักใต้นะครับ ถึงกับมีอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ทวดปลอดไปเหยียกแต่ว่าแกทำซุ่มจับนะครับนะแกทำแกเอาไม้แต่เต่าแค้นปักไปรัวไปติดโจมมัดไว้จับดึงกรองไว้อีกสองแถวและถึงกระสูต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ไว้ให้มิดชิด พูดง่ายๆว่าถ้าน้องเสื้อมากอะโจมเข้าในไม่ได้นะครับนะ หรือว่า จะเป็นหูเลื่อมมากอะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำการได้อย่างรวดเร็วแล้วป้องกันได้ว่าปานนั้นแหล้ว ทวดปลอด เพราะว่าทำซุ่มเซ็ต กวาดลาน แตงบวงกลองสมัยก่อนใช้บวงเชือกนะครับนะบวงเชือกสมัยก่อนสมัยยุคทวดปลอดเนาะ เชือกบวงกลองจะทำกับ ใยสับปะรดนะครับนะ ใช้ใยสับปะรดผ้ามาฟันทำเป็นบวงรูดให้กลองดีเลยครับนะผูกกันในปลายไม้แล้วมีการมีขั้นยาวออกมาทวดปลอดจะสูงจากในซุ้ม เวลานกเขาเขียวข้าวมาแล้วก็จะใช้บวงค่อยๆ ส่งออกไปเลยก็ดักเท้ามั่งกลองโค้มั่งแล้วแต่อำนวยแล้วแต่จังว่า แต่ว่าก่อนที่นกเขาเขียวจะเข้านะก็ต้องเรียกกันก่อนเลยครับ ว่านข่าวสารเสกเหลวในที่ล้านที่กวาดไว้แล้วก็ทำเสียง เสียงเรียกนกเขาเขียวอุปกรณ์จะใช้โบกไม้ไผ่ โดยกรรมวิธีแต่ก็ทำนั่นนะครับนะ เป็นเครื่องเป่าใช่เป่าให้มีเสียงดัง ดังเหมือนที่กล่าวเลยเบื้องต้นนะครับนะ เสียงดังก็ดังตุ๊กคูด ตุ๊กคูด ตุ๊กคูด กระเป๋าอุปกรณ์เครื่องเป่านั้นไปเรื่อยนะครับนะเป่าไปเรื่อยเสียงก็ดังไปเรื่อย อุปกรณ์ตัวนี้สามารถจะว่าทำเสียงให้ดังก้องได้เพราะว่ากระบอกไม้ไผ่ข้างในมันจะมีรูมีโพรงนะครับเพราะว่าเป่าเข้าไปก็จะมีเสียงดังกึกก้องและก็เสียงก็ดังไปไกล โดยความเงียบโดยความสงัดในป่าลึกเสียงก็สามารถดังไปไกลได้ ตามที่พ่อเฒ่าคงเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่าใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงไปแล้วหรือว่าไม่ถึงดี ก็จะเริ่มมีนกเขาเขียวบินเข้ามา บินเข้ามาเกาะอยู่ข้างๆมองลงมาในลานเห็นข้าวสารเสกก็บินลงมาจิกกินข้าวสารนะครับ พอบินลงมาจิกกินข้าวสารนั้นเสียงเป่าคองทวดปลอดก็เงียบลงรอจังหวะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ครองก่อนนะครับนะยังไม่ได้ครองไอ้นกเขาเขียวที่ลงมากินตัวอะไรกันก่อนนะครับยังไม่ครองก่อนพอนกเขาเขียวนั้นบินขึ้นไปนั่งที่ข้างๆกันก็ทวดปลอดก็เริ่มเป่าตัวไปลาวนะครับเริ่มเป่าทำเสียงทำเสียงเรียกนะครับนะทำเสียงปุ๊กกูดทำเสียงแบบนั้นเป่าตัวไปลาวเป่าไปเรื่อยสักครู่ก็จะมีบินมาเพิ่มหลังจากนั้นก็ พอตัวหนึ่งบินลงมาจิกกินทวดปลอดก็เริ่มโคลงจ่ายบวงเชือกใยสับปะรดที่ทำไว้นั่นนะส่งออกไปเลยก็ว่างดักปฏิหน้าเท้าก็พ่อยางเท้าเข้าไปติดกระทบดึงพ่อว่าบวงรูดกระติดเท้าก็ดึงผ้าขาวลบมาในเนี่ยผ้าขาวลบมาใน สุ่มเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตีแล้วก็แต่งบวงแล้วก็ค่อยตัวโตไปทำอยู่ปะนั่นนะครับนะก็ว่าให้ได้ในแต่ละมือแต่ละมือพ่อสมดุลสมควรกับแต่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับนะครอบครัวแต่เด็กเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันไล่ๆคนกแกงหม้อหนึ่งก็ต้องให้กินให้พ่อนะครับถ้าได้เตรียมตัวหนึ่งสองตัวเราบางที่เลี้ยงกันไม่พอดังนั้นจึงจ่ายเวลา เป่าไปเรียกไปกล่องไป ด้วยยุคสมัยก่อนป่าดึกดำบรรพ์สัตว์มันมากหู้ก็ยังมันติดกลางเบื้องต้นนะ ในกาลครั้งนั้นพอเท้าคงว่าทวดปลอดกำลังเรียกกำลังบันเทิงในหัวใจอยู่สักเดี๋ยวก็มีเสียงซอกแซกซอกแซกซอกแซกมาข้างๆนะครับทวดปลอดก็ว่าอ่ะเสียงพันนี้มันก็เลวและ ทวดปลอดก็เหียบเสียงเป่าเรียก นั่งเน่ง นั่งอยู่ในความสงบสักครู่ก็จริงดังที่คิดนะครับนะน้องลามเข้ามาถึงเข้ามาถึงที่ซุ่มด้วยความเย้ยที่เย่หัวเข้ามาในรูซุ่มก็เย่เข้าไปติดติดคัดคัดก็เวียนรอบซุ่มเวียนรอบซุ่มไปรอบหนึ่งด้วยความเย้ยด้วยความยาวจากนั้นก็เย่หางข้าวมาก่อนนะครับนะเย่หางข้าวมาหัวอย่างโยตานอกก็เย่หางข้าวมาหาตรวจปลอดตรวจปลอดว่าเอ๊ะ อย่าทำกันปันนี้นะเราก็ทำมาหากินมันก็จะก้าวมาหากินมันก็จะกินเรานี่ตั้มปลือแต่เนี่ยตรวจปลอดก็งุมงามงุมงามพอได้ยินเสียงเนี่ยนะครับว่าไปซะเลย เราก็ไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนงูเหลือมงูเหลือมก็อย่ามารบกวนเราเลยเลยนะ ไปซะเลยกับคนกับงูก็ซื้อภาษากันไม่รู้ควังกะเจ้าเหลือมก็เย่หางข้าวมาเรื่อยปล้ำจีก้าวมารัดตรวจปลอดตรวจปลอดว่ากันแรงไม่รู้ควังปะนี่ก็จำเป็นต้องตักเตือนกันมั่ง ทวดปลอดก็เอาเบ็ดดาบออกมาเลยก็ซับหางซับเตียบปลายหางถอดหนึ่งราคาคืบได้นะครับเพื่อเป็นการเตือนให้รู้สึกเจ็บเลยก็จะได้นี่บ่อย ทวดปลอดก็ซับสุดฤทธิ์เลยนะครับนะหางมันลาอยู่บนดินดุกดิกดุกดิกอยู่เลยกำลังเจียก้าวมานะว่าเจตนาจะมารัดทวดปลอดแหละพอทวดปลอดซับฟับกับหางขาดกับเลือดพุ่งดังปรีดโดยความเจ็บปวดเจ้าเลื่อมกระสะดุ้งพุ่งคว้าออกไปข้างนอกเสียนี้บ่อยนะครับโดยความเจ็บสะดุ้งตกใจกันนี้บ่อย แต่ว่ากับทวดปลอดก็คิดแล้วแล้วว่าซับขานี้แกกาไม่ถึงคืบดีก็เพียงแต่ให้เจ็บปวดดอกขาดมันก็ค้างก็ค่อยหอกเอินมารักษาตัวเองมันได้แล้วไม่ถึงกับเสียหายไม่ถึงกับตายแล้วไงวะไม่ถึงไปแต่รู้สะดือช่วงท้ายนู่นที่คือว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายให้เสียชีวิต แต่โดยความแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ของหนองเลื่อมพ่อซับตอนห้างควับเลือดกระพุงทรงกลิ่นก้าวกลุ่ง หลังจากที่หูเลื่อมพุ่งตัวลบนี้ไปเหลวนั่นก็ ทวดปลอดกันนั่งอยู่ปักหนึ่งลาวพอเท้าคงว่านั้นนะครับพอเท้าคงว่าทวดปลอดกันนั่งอยู่ปักหนึ่งก็ตัดสินใจว่าอีเรียกต่อหรือไม่เรียกว่าจีออกลบแต่ว่าสัญชาตญาณป้องกันตัวป้องกันภัยกันนั่งกว้างเสียงรอบบริเวณก่อนแล้วว่ามีอะไรผิดปกติมั่งก็เงียบไปพักหนึ่ง ยี่สิบนาทีไปได้ลาวนะครับนะหลังจากนั้นก็มีเสียงนกเขาเคี้ยบินมาลาวมาเกาะควับเลยก็ ติดใจนึงก็ลงมาจิกข่าวสารเสียงัน ตรวจปลอดว่าอ่ะนกเขาเคี้ยวยังมียังคาอยู่เลยก็นั่งรอสักเดี๋ยวก็แล้วเพื่อว่าได้ลาวสักสองสามตัวเลยแต่ว่าคราวนี้นะครับเลียบสายตาไปด้านข้างรู้สึกตกใจเพราะว่าที่ใกล้ๆสุ่มนั้นนั้นมีเจ้าไล่ปัดร้อนมายืนอยู่ซะแล้วนะครับแต่ด้วยความแข็งแรงของสุ่มมันก็ไม่สามารถที่จะพุ่งกับมาตะครุบได้ได้แต่ว่าเดินวนไปรอบๆพอเท้าคงบอกว่าทวดปลอดลาวอ่ะน่าว่าเป็นปลอกกลิ่นข้าวเลือดของหูเลื่อมเจ้าไล่ก็ถึงมาก็วนเวียนอยู่สองสามรอบทำตาจะฉีกนะครับนะทำตาจะฉีกสุ่มแต่ทวดปลอดนั่งนะทวดปลอดก็อ่านคาถาเป่าไปตามภาษาคนตะเรกแล้วนะครับนะภาษานายพลานภาษาแต่ว่ามีคาถาป้องกันตัวแต่ว่าตัวกระสันกลัวมังๆนั่นแหละถือเบ็ดดาบจับถ้าว่ามันฉีกสุ่มเข้ามากอะทวดปลอดว่าทีมไม่สุดฤทธิ์ให้มันได้เจ็บ <laughs> ป้องกันตัวแต่เพียงแต่ทำตาทำตาจีฉีกกับไม่ฉีกกับเดินวนเดินวนอยู่หลายรอบนะครับพอเท้าคงว่าตรวจปลดลาว่าเดินวนอยู่หลายรอบแล้วก็เอามูกจิ้มจิ้มมาในว่างลงไม้ที่ทำซุ่มมันคุดควีดคุดควีดคุดควีดเอาเท้าไปแควกแควกกาตาโตตาปลาซ่านตาอะไรแต่นั่นเนี่ยเจ้าไล่ก็ส่งสายตามาในว่างรู้ลงแต่ว่าพ่อจะมองได้ก็มาพบกับทวดปลอดทวดปลอดกระทำตาเท้าหน้าคำดินก้าว แล้วกัดอ่านคาถาในใจและกัดส่งเสียงดังก้าว่าในความรู้สึกของทวดปลอดคิดว่าน่าว่าดังเต็มฤทธิ์และดังเต็มทีทวดปลอดก็ทำเสียงอ้าวอุ้มเสียงดังนักนะครับนะเจ้าเสือก็ตกใจเสียงทวดปลอดกับลึงหันหลังกระโจนหนีไปนะครับทวดปลอดรัง ลองไปที่กระทำดี หลังจากแต่เจ้าเสือตกใจเสียงทวดปลอดแล้วก็วิ่งหายไม่ข้างในไม่ทราบนะกระโจนหายไปทวดปลอดกันนั่งใจเต้นตึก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 พอตากบเล่าให้ฟังว่านั่งอยู่พักนึงแล้วนานแล้วนะครับนั่งอยู่นานฟังเสียงว่าอิมันอยู่แก่ๆอย่างนี้เลยไม่ตัวเดียวตาออกไปถึงตาบอกกลุบเจิมที่อันตรายไหมนั่งจนแน่ใจแล้วนะครับนะจนแน่ใจตรวจปลอดว่าแน่ใจแล้วว่าน่าว่าไม่มีแล้วและปนไปในชูแล้วก็ตัดสินใจก็แกวกสุ่มเก็บสัมภาระเสร็จจับนูดำนี้แต่ว่ากุมเมดาบจับอ่ะเมดาบป้องกันตัวกำมุงหน้าเดินลับบานก้าวอย่างไปพลางมองซ้ายมองขวาไปพลางทองกาตาไปพลางปลอดปลอด จนวันรับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับนะรับมาถึงด้วยความปลอดภัยก็ เอานกเขาเกี้ยวนั้นมาทำเป็นอาหารแล้วนะครับนะแกงคั่วตอดลูกเวงอะไรก็ว่าไปแล้วเหล็กสมัยก่อนนู้น และก็มีโอกาสได้มาเล่าให้ลูกหลานฟังคือว่าเจตนาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพราะว่านี่ทวดพบมาด้วยสายตาของตัวเองแล้วอันตรายมันมีคือยุคสมัยก่อนเป็นป่าสมัยดึกดำบรรพ์เลยนะครับนะเป็นอยู่ในเขาในภูเขาในควนปะเนียนคือสัตว์มันมากมายแตกต่างกับยุคสมัยนี้ยุคสมัยนี้การเกษตรแพร่หลายมีคนจับจองพื้นที่มีคนไปถากถางมีคนไปทำรายเรือนลอยกาประโยชน์อาศัยทำมาหากินป่าใหญ่ต้นไม้ใหญ่ได้รับการสัมปทานก็เลยกลายเป็นป่าแต่ว่าค่อนข้างจะเสื่อมโทรมมั่งสัตว์ใหญ่เลยอาศัยอยู่ไม่ได้อย่างเช่นช้างช้างต้องลบลี้หนีให้ไปอยู่ในป่าใหญ่อย่างเช่นแต่ว่าเขตสวนป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ให้สัตว์ได้อยู่อาศัยนี้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีป่าอุดมสมบูรณ์ ส่วนป่าแต่เราอยู่ปัจจุบันทำมาหากินการเกษตรนี่มันสัตว์ใหญ่อยู่ไม่ได้แล้วนะครับนะ เสือ อยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอาหารที่จะได้ล่อเลี้ยงยุคสมัยก่อนหมูป่ากาเจอควานละมั่งกวางหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนะสัตว์ป่าที่สามารถจะเป็นอาหารของชาวไร่ปัดกลอนได้ แต่ปัจจุบันนี้มันน้อยสัตว์ประเภทนี้นะครับมันไปอยู่ในป่าใหญ่แต่ว่าเขา เว้นสงวนนู่นแหละครับ ซึ่งแต่บ้านนอกในปัจจุบันก็หาชมได้ยากเลยครับนะสัตว์ใหญ่ประเภทนั้นนะ ก็มีอยู่แต่ในสวนสัตว์หรือว่าในสถานที่ที่ว่าเขาจำกันได้อยู่แต่ว่าที่เอาเรื่องนี้มาเล่านะครับนะ เล่าสู่กันฟังว่าการทำมาหากินของคนยุคสมัยก่อนโบราณเนาะมีกรรมวิธีอะไรมั่ง ดักบ่วงเหลวเหยียกสัตว์เหยียกกระจงหรืออะไรปะเนี่ยซึ่งเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เล่าให้ฟังว่าทุกสถานที่มันมีอันตรายเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอยู่ที่ว่าเราจะสำนึกป้องกันเตรียมการเพื่อให้ความปลอดภัยมีให้กับตัวเองได้มากที่สุดอย่างเช่นทวดปลอดนี่ครับเป็นอาชีพออกไปเรียกนกเขาเขียวเพื่อเอามาทำอาหารเลี้ยงครอบครัวแต่ว่า ในการที่จะได้อาหารนั้นมากก็ต้องมีการเสี่ยงภัยมั่งบางครั้งบางคราวเหตุนี้ไม่เกิดแต่บางทีบางถิ่นที่ไปเรียกกันอาจจะมีสัตว์ร้ายอยู่ใกล้ๆแบบอย่างที่เราไว้ครั้งนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะไม่ว่าแต่อดีตหรือปัจจุบันหรือวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณดำเนินไปนะให้ระมัดระวังและก็จงมีการเตรียมการเพื่อป้องกันให้ชีวิตเราได้อยู่อย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับนะอย่าประมาทคือว่าจำเพาะเจาะจงว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่าความประมาทนี่เป็นบ่อเกิดแห่งความเสียหาย เป็นการเล่าสู่กันควังนะครับนะพอเท้าคงมาเล่าไว้ควังและถึงกันนำมาเล่าต่อกันละแต่ในเมื่อมาถึงตรงนี้เรื่องราวที่เล่าไว้ควังก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเล่านะครับนะขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับนะขอบคุณมากๆที่แวะมารับชมรับฟัง สวัสดีครับ